รู้สิ่งนี้เหมือนได้เงินฟรี คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณทำออนไลน์แต่ละชนิดต่างๆเนี่ย คุณต้องเรียนรู้ในการทำ personal brand นะ การทำ personal brand เนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดการรู้จักจากคนทุกคนมากมายถูกไหม เพราะว่าคนเนี่ยเขาจะซื้อของจากคนที่เขารู้จัก หรือใช้ในคำว่า people buy you นะครับผม หรือผู้คนจะซื้อคุณ ซื้อจากการที่คุณเป็นคุณ ดังนั้นคุณจงเรียนรู้วิธีการทำ personal brand ในการรู้จักวิธีในการสร้างตัวตนทำให้เขารู้จักคุณ และเขาไปซื้อของคุณในที่สุดอย่างง่ายดาย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักนะครับ ให้เขาได้รู้ว่าจงสร้างตัวตนนะ ถ้าเกิดคุณจะมาช่องทางออนไลน์ หรือแม้กระทั่งทางไหนก็ตามเนี่ยเหมือนกัน เห็นไหมทุกคนเหมือนนักร้องอะไรต่างๆ เขาสามารถขายเพลงขายอะไรได้ ก็เกิดจากการสร้างตัวตนทั้งนั้นแหละ ดังนั้น krusamtv หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้กันนะ แล้วถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้ในการสร้างตัวตนหรือการทำธุรกิจออนไลน์ ก็ติดตาม krusamtv ไว้นะครับ แต่ krusamtv มาแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนได้ฟังกันอย่างเต็มอกเต็มใจอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะ รักคุณนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย